สวัสดีตอนเย็นนะครับ ในคลิปนี้เรามาตรวจซ่อมเครื่องซักผ้า LG แปดกิโลนะครับ มาด้วยอาการ ไม่ปล่อยน้ำหรือน้ำไม่ออกนะครับ ไม่ปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเทสกันก่อนนะครับ ตาช่างก็ช่างนะครับ อ่า เสียงวาล์วทำงานครับ ทีนี้มาดู ปั่นแห้ง ถ้าปั่นแห้ง ปั่นแห้ง ปั่นหมาดนะครับ กดปุ๊บ มอเตอร์จะทำงาน เนี่ยครับ เพิ่มไฟ เออ โอเค ทำงานครับ น้ำไหล ดูจากอาการแล้วน่าจะมีเหรียญติดนะครับ โอ้ ลองเอียดเลย บีบดูก็ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีก็น่าจะติดอยู่ด้านบนนะ ขอลองอีกทีแล้วกันนะครับ ลองเต็มระบบไปเลยครับ โอเคครับ หลังจากต่อระบบน้ำเข้าไปนะครับ ก็จะเจอตัวต้นเหตุที่ทำให้เครื่องไม่ทำงานนะครับ ท่อน้ำแวคกัมแตกนะครับ อ๋อ ท่อหักครับ แก้ไขกันยาว โอ้ สายยางก็แข็งหมดแล้วครับ ตามอายุการใช้งานครับ อ่า เรามาแก้ตรงนี้กันก่อนนะครับ น้ำไหลแรงนะครับ ดูจากอาการ เหมือนมีอะไรอุดตันนะครับ แต่เมื่อกี้ออกแล้วพุ่งแล้วครับครับ ในที่นี้ผมจะใช้กาวอีพ็อกซี่นะครับ กาวมหัศจรรย์ ในการอุดรอยรั่วนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ไปป้ายนะครับ ทั้งถ่ายทั้งป้ายครับ งงไปเลยทีนี้ ครับอันนี้ยังไม่แห้งนะครับ ผมสวมเข้าไปให้มันอยู่กับที่ อันนี้ผมจะทิ้งไว้นะครับ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะมาทดสอบครับ เช้าแล้วมาทดสอบดูนะครับ ปรากฏว่าไม่อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องได้ แกะชุดนี้แล้วก็เจาะทำ อัดกาวเข้าไปใหม่นะครับ ครับหลังจากที่ผมได้ใช้อีพ็อกซี่อุดแล้วนะครับ ไม่อยู่ นะครับ ผมก็จะทำการ เชื่อมพลาสติกลองดูนะครับ แต่มัน เล็กมากผมก็กลัวมันขาดอยู่นะครับ แต่เราจะลองดูก่อนครับ ครับหลังจากที่ใช้ปืน เชื่อมพลาสติกนะครับ ละลายเข้าไปแล้วนะครับ ก็ก็แน่นดีนะครับ เมื่อกี้มันอาด้านล่าง น่าจะใช้ได้ครับ แต่ว่าสั้นลงไปกว่าเดิมนิดนึง เดี๋ยวหาอะไรอุดเพิ่มเติมครับ จากที่ซ่อม ท่อแรงดันเพรสเชอร์เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนสายเส้นใหม่ เพราะว่าตัวนี้มันแข็งมากแล้วครับ ไม่ไปเลย สายที่ดีต้องอ่อนๆนิ่มๆนะครับ นี้เราก็เปลี่ยนออกนะครับ แข็งเป๊กครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ตัดให้พอดีนะครับ แล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ อ่าครับ เสร็จแล้วเราก็ทดสอบกันดูครับ เสร็จแล้วเรามาทดสอบกันดูครับ เปิดน้ำเข้าเครื่องครับ ตอนนี้น้ำขึ้นมาถึงนี่แล้วนะครับ มาดูกันครับว่าจะอยู่ไหม แต่ถ้าเชื่อมพลาสติกแน่นแล้วก็น้ำไม่น่าจะมีปัญหาครับ ดูแล้วก็น่าจะอยู่ครับ ตอนนี้น้ำถึงนี่แล้วนะครับ เลยระดับแล้ว อยู่ครับอยู่ครับ ชัวร์ สายน้ำก็เปลี่ยนใหม่แล้วโอ้สาย แวคคัมก็เปลี่ยนใหม่แล้ว ไม่มีน้ำออกมาครับ ก็ถือว่าผ่านครับ ทดสอบซักก็ผ่านก็คงจะโอเคครับส่งลูกค้าได้ครับ ครับมาช่วงเช้าเรามาทดสอบกันครับ เมื่อคืนมันดึกแล้วนะครับ นี่ผมเปิดน้ำมาแต่เมื่อคืนแล้วยัง ระดับเท่าเดิม เทสกันครับ โอเคทำงานได้ครับเพรสเชอร์ตรง โอเคครับปล่อยให้เขาซักไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า ผ่านครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ